สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ คอนเต้พร้อมคุมผีมีของดีขนาดนี้ใครจะไม่เอาละจ๊ะ ข่าวจากเดอะมิเรอร์และกาซตาเดโลสปอร์ตจากอิตาลีรายงานว่าการที่อันโตนิโอคอนเต้พร้อมเข้ามารับเผือกร้อนต่อจากโอเล่กุนนาโซชานั้นเป็นเพราะว่าเขาเล็งเห็นว่าแมนยูไนเต็ดมีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากมาย โดยเขาชื่นชอบนักเตะแมนยูไนเต็ดชุดปัจจุบันถึง 9 รายไม่ว่าจะเป็นคริสเตียโน โรนัลโด บรูโน่ เฟอร์นันเดส จาดอน ซานโช พอล ป็อกบา ราฟาเอล วาราน มาคัส แรชฟอร์ด เมสัน กรีนวูด รวมทั้งอองโตนี่ มาซิยาล และอเล็กซ์ เตเลส โดยในตอนนี้คอนเต้ก็ยังสงวนท่าทีเพราะเขายังให้ความเคารพและให้เกียรติโอเล่กุนนาโซชา แต่บอกได้เลยว่าถ้าบอร์ดบริหารแมนยูไนเต็ดปลดน้าโอเล่เมื่อไหร่น้าคอนเต้พร้อมรับไม้ต่อรอแน่นอน ผีแดงยังไม่ปลดน้าโอเล่เพราะไม่อยากจ่ายเงิน 7.5 ล้านปอนด์ ข่าวดังจากสื่อ tier 5อย่างเดอะซันรายงานว่าการที่แมนยูไนเต็ดยังไม่ปลดโอเล่กุนนาโซชาออกจากทีมในตอนนี้นั้นเป็นเพราะว่าไม่อยากจ่ายเงินค่าชดเชยจำนวน 7.5 ล้านปอนด์ ส่วนข่าวนี้จะจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องฟังหูไว้หูกันนะเพราะย้ำไปแล้วว่าเป็นสื่อ tier 5ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะจ๊ะ ผีแดงทำใจป็อกบาไม่ต่อสัญญาเตรียมบอกลาซัมเมอร์หน้า ข่าวจาก ESPN รายงานว่ากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสยังไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ด โดยเขาสามารถเจรจาย้ายทีมได้เลยในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้และเดินออกจากรั้วโอลด์แทฟฟอร์ดได้เลยในช่วงซัมเมอร์หน้า ผีหงส์เปิดศึกนอกสนามเตรียมล่าคาวินฟิลิปในราคา 60 ล้านปอนด์ ข่าวจากเดลี่สตาร์รายงานว่ากองกลางเนื้อหอมของลีดส์ยูไนเต็ดนั้นกำลังได้รับความสนใจจากแมนยูไนเต็ดและหงส์แดงลิเวอร์พูล แต่งานนี้ดูเหมือนไม่ง่ายนักเพราะว่าต้นสังกัดอย่างลีดส์ยูไนเต็ดก็พยายามทุกทางที่จะรั้งตัวเขาให้อยู่กับทีมต่อไป โดยราคาค่าตัวของเขาถูกประเมินเบื้องต้นไว้ที่ 60 ล้านปอนด์ โรนัลโดยิ้มแก้มปริเตรียมเป็นคุณพ่อลูกหก ข่าวดีของคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าวัย 36 ปีกับภรรยาแฟนสาวอย่างจอร์จิน่า โรดริเกสนั่นก็คือการได้ลูกแฝดมาอีก2คน โดยเขาและภรรยาได้โพสต์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมแคปชั่นว่าพวกเราดีใจที่จะได้ต้อนรับทายาทฝาแฝดหัวใจของพวกเราตอนนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความสุขแทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอหน้ากัน ก็ขอยินดีกับพี่โดและครอบครัวด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า